มาเชียร์กันนะอ้าวสวัสดีน้องใจ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ก้องสนั่นต่อแดนปัว
วันนี้เจอกับใครไอ้ ยอดเหล็กแหลมไหม
ยอดเลย
โอ้โหเจอยาวเลยนะเมื่อเช้าถ่ายรูปนี้เขายาวมากไหม
ก็นิดนึงครับ
ไม่เท่าไหร่
ครับ
ไม่ใช่ปัจจัย
ไม่ครับ
มาซ้อมอยู่ที่
สวัสดีเจ้าพันครับ
กี่วันรอบนี้
เดือนครับ
เราสูงเท่าไหร่
67ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
54ครับ
เราฝีมือหรือมวยบู๊
ก็ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องนะชกมวยมารวมๆตัวนี้เท่าไหร่ได้
30ไปครับ
30ไฟต์จริงเหรอ นึกว่าใส่กระเป๋าไว้5-6ไฟต์ น้ำหนักปล่อยๆเรา
ก็54
3ไฟต์ล่าสุดผลงาน
ก็ชนะครับ
ชนะหมดเลยนะวันนี้112นะ เมื่อเช้ามาเกินไม่เท่าไหร่
14ครับ
0.4 คุมกิโลรอบนี้อ่ะ
3 กิโลครับ
ก็นิดหน่อยคนจังหวัด
กระบี่ครับ
กระบี่นะเอาบอกแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ก้องสนั่นต่อแดนโพด้วยครับวันนี้ทำเต็มที่ครับ
ขอโชคดีครับผมครับผม
ครับ
ยอด
ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ใจครับ
วันนี้เราเจอกับ
ห้องสนาม
เป็นไงก่อนหน้านี้ก่อนมวยรอบเราเคยปะทะกันบ้างยัง
ยัง
ไม่เคยวันนี้112เหมือนเดิมนะ เราไปซ้อมอยู่
อยู่ที่ร้อยเอ็ดครับ
ที่ค่าย
ต่อพิทักษ์ใจ
กี่วันรอบนี้เข้ามา
3 อาทิตย์ครับ
เรานี่เดิมๆพื้นเพไงมวยเข่าหรือมวยอะไร
ไม่เขา
เข่านะเห็นคลิปก็ไม่เข้าสไตล์ยังไง
ก็ฝีมือได้เขาได้ครับ
แต่เราได้ยาวนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
173
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
55 18ครับ
ชกถึง100ไหม
วันนี้
น่าจะ100นะ
ครับ
3ไฟต์ล่าสุดผลงานเราเป็นไง
ก็ชนะ มาชนะ
ชนะฐานะรวดเลยนะ
ครับ
เวทนี่มันต้องคุมกิโลเวท112มันตึงไหมหรือมันพอดีหรือว่ายังไง
ก็ยังได้
ได้นะคนจังหวัด
เลย
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ฝากพี่น้องชาวเลยเป็นกำลังใจด้วยครับคู่สองวันนี้ครับเต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีน้องชายครับผม